วะ
แล้วช่องเด็ดเจ็ดสี่หรือเปล่า
ไอ้บ้านมันตายยังอ่ะ
มันโดนเมียกระทืบยังวะ
ได้ดิ
เกือบระเบิด
จริง
โอ้มันย้อนกลับไปอินง่ะไม่ได้เอาอินง่ะละ
กระเป๋าอะไร
ปลากระเป๋าหนึ่งสี่เจ็ดหกครับเฮ้ย
อ๋อมีลูกด้วย
อนาคิมมันเกิดฉันน่ะหนึ่งสี่เจ็ดหก
ทำไมต้องเรียกผมวะ
โอ้โหลูกอันนี้คือให้ของวันเกิดเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
พี่
อ่านี่มีผ้าห่ม
หมอเป่าอะไร
หนึ่งสี่เจ็ดหกครับ
ลืมให้หมอเลย
ให้ชุดเครื่องนอนตาตินนะมึงให้อะไร
นี่เลย
คน
เลยอ่ะ
นี่นี่นี่เสือกูให้ของที่
นะหมอหมอโดน
เอาไปนอนกับลูกนะหมอ
เออจะโดนอำเลย
หมอโดนอำ
ไม่ไม่หมอหมอเป่าอะไร
เฮ้ยขอบคุณครับลูก
กูยอม
โอ้ขอบคุณครับ
หมอเป่าอะไร
หนึ่งสี่เจ็ดหกครับ
จะให้ของที่สำคัญที่สุดในซาเวีย
อ่ะอุ้ย
หนึ่งสี่เจ็ดหก
ขอบคุณครับลูก
อ่าไม่มีอะไรสำคัญเท่าเกาะแล้วตอนนี้
เฮ้ยอะไรของมึงนี่
ใครได้เกาะเนี่ยเหมือนได้ได้โชคอ่ะ
ได้เพชรอ่ะเหมือนได้เพชรก้อนหนึ่งอ่ะพี่ใครมีเกาะตอนเนี้ย
ขอบคุณครับ
ที่กูอมไว้สอง
แล้วเมื่อวานแล้วเมื่อวานไปไหนมาฮะ
หนูไม่ได้เข้าเลยป้าหนูไม่ได้เข้ามาที่นี่เลยอ่ะ
หนูไปเล่นไหนสตาร์ทาวน์เหรอ
ใช่หนูไปเล่นสตาร์ทาวน์มาแล้วก็ไปเล่นซัมเมอร์
มันเป็นไงมั่งได้เล่นแกงมั่งยัง
ไม่ได้เล่นแล้วอ่ะหนูติดสตาร์คอมมูมากเลยตอนนี้หนูด่าพ่อด่าแม่เขาไปหมดหนูไม่กล้าเล่นแกงเลย
กูว่าแล้วไปเจ็บ
เจอพี่หลินบ้างไหมพี่หลินช่วงนี้งอมๆมานี่
ไม่อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้พี่หลินเป็นไรไม่รู้
จอดนะจอด
แต่ไม่เจอเลยอ่ะ
หนูไปเล่นหนูไปเล่นแค่สตาร์ทาวน์หรอแบบส่วนใหญ่
พี่ผม ผมยืนข้างๆผมยังเจ็บเลย
ส่วนมาก
ไอ้หมึกเลี้ยงหนูหนูดีปะเนี่ย
ไม่มันไม่ไม่สนใจเลย
พี่
แบบว่าไม่ว่างเลยอ่ะไม่ว่างเลี้ยงลูกเลย จะแตกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปถ่ายรถมันมาต้องถ่ายมันให้ได้เราสัญญาว่าถ่ายรถไอ้หมึกให้ได้
พี่นัทพี่นัทพี่นัทมานี่พี่นัทพี่นัทมานี่พี่นัท
มีอะไร
ทิกใหม่
ขอบคุณนะครับของขวัญวันเกิด
พี่มิน ทิกใหม่
ลูกให้มาซ้ายกูกูเขินเลยลูกให้เยอะมาก
น่าจะไม่ได้เข้ามาเล่นที่นี่เลยอ่ะไม่มันแบบว่าพอหนูมาใช่ไหมบ้าแล้วมันเงียบอ่ะแบบมันเงียบมาก
แลนด์นี้เงียบอยู่แล้วเพราะว่าลงใต้ดินกันหมด
ใครเขาอินงะอะไรวะ
ใช่
อยู่เราอยู่นี่
มันวันนี้วันนี้คือเยอะแล้วนะปกติลงใต้ดินหมดไม่มีใครอยู่เลยช่วงหลังมันจะไม่ค่อยเจอกันส่วนมากก็จะเป็นประเทศประเทศนู้นประเทศนี้อะไรนะไม่ได้ทำอะไรอยู่กับลูก
ใช่หรอ
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ปะเนี่ย
โกอยู่โกอยู่ว่าไง
ใช่หรอไม่มีอะไรอ่ะ
โอเค
ตามไม่เฉย
ไอ้แบบว่างๆป๊าป๊าไปไถที่สตาร์ทาวไถหมึกอะป๊าเอามาให้
ถ้าไถแบบนี้นะหนูไม่มีอะไรเลยหนูเข้าไปเล่นแบบตัวเปล่าแล้วว่ามีคนที่รู้จักเยอะที่นู่น
โอเคเดี๋ยวดูก่อนเผื่อป๊ามีอะไรที่นู่นเดี๋ยวป๊าเอาให้หนูโอเคไหมโอเคครับขอบคุณนะครับลูกเดี๋ยวป๊าว่าจะไปพักแหละ
เช่เข้ามาเฉยๆอ่ะรอเธอจะคอมมูมันดี
ใช่หรอมันเรียนกี่โมง
ห้าทุ่มครึ่ง
โอ้โอเค
ไปเรียนทุกวันอ่ะ
ไปสัตว์ไปที่ทำงานกับกู
ไปด่าพ่อเขาบ้างอะไรบ้าง
ได้เลยป๊าไม่ค่อยเล่นนะดิสตาร์คอมมูอ่ะมันคนละสคริปต์อ่ะ
จริงไปถ้าเล่นที่นู่นเล่นที่นี่ไม่ได้เลย
ใช่กดคนละแบบเลยอะเล่นกันคนละแบบ
ต่างกันเลยอ่ะอันนู้นมันแบบมันชี้ง่ายอะไรไปหมดเลยอ่ะ
ใช่
เริ่มยากเลยอ่ะ
ใช่ที่นี่มัน
ง่าย
ไอหมอ
อยากว่าไง
กดอย่าวิ่งผิด
ว่าไงครับ
วิ่งรอรังแก
ใครรังแกมึง
ไม่คุ้ม
สัตว์ฮะ
คนเนี้ย
นี่ไอ้เหี้ยเอายิงไม่โดนนี่เฮ้ยมันกดอ๋อมันมีสักมันมีเกาะกูก็นึกว่ายิงไม่โดนมันมีเกาะกูก็นึกว่ายิงไม่โดน
ไปหนูซ้ำเอง
มันมันมีเกาะดิลูก มันใส่เกาะฟ้ายิงก็ไม่ได้โดน
เฮ้ยซ้ำดิซ้ำดิ
เรียกเรียกคนนี้ว่าคุณคุณโนติศักดิ์เร็วลูก
ไอหมอมีเกาะเหรอวะ
ใครอ่ะ
เนี่ยคุณโนติศักดิ์คนนี้เนี่ย
ยิงกูอ่ะ
ไอหมอ
นี่ไงคนเนี้ยชื่อคุณโนติศักดิ์
คุณโนติศักดิ์สวัสดีครับ
อืมอย่าเอ่ยคุณโนติศักดิ์เขาอายุเยอะแล้ว
ธรรมดาเมื่อกี้ยิงแล้วเป็น
เท่าไหร่แล้วอ่ะห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบหรือว่าหนึ่งร้อย
ห้าสิบเจ็ดเกือบละอีกสามปีเกษียณแล้วใช่
จริงแม่งอ่าเดี๋ยวก็หมด
เฮ้ยโนติศักดิ์จะกอดกูทำไมเนี่ยกูถาม
เรียนเรียนนะ
เอ้าปกตินะเลือนเป็นปกติดูเรากดทีบสิอุ้ย
ใครอ่ะเขาไม่พูดหรอป๊า
งี้แหละโนติศักดิ์เขาเขินใช่ป่าวะใช่โนติศักดิ์ป่าวะเริ่มไม่มั่นใจละใช่แหละโนติศักดิ์มีคนเดียวแหละคนเนี้ยเฮ้ยอันนั้นใครอ่ะ
ว่าไงครับโตโต้
โอ้ยชัดเลยโนติศักดิ์คุง
อันนี้มันบังไปเอ็มป๊าป๊า
อ๋ออยู่แล้วนะอุ้ยเอ้า
แบบ
เอ้ย
มันดิคนวัดดักคนอย่างเงี้ย
เฮ้ยหนูไปพูดเรื่องจริงได้ไงนี่เรื่องนี้เรื่องเรื่องจริง
อ้าว
ใส่ไม่ได้กดไม่ได้มันมีของอยู่
เอ้ยในท่อแป๊บ
เออเนี่ยท่อแป๊บอะมันไออยู่เนี่ยนะ สามสิบห้าเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ป้ายังไม่มีเลยป้าเอาไปแลกปืนมา
ไม่แล้วหนูอะมาเติมมาเติมเอมาเซแดงไปเดือนก่อน
คิดไงถึงมีพ่ออย่างไอโน
ใช่เหรอ
เป็นพ่อลูกกันตั้งนานแล้ว
แต่แต่ดูของป้าเนี่ยป้าแรกไอ้นี่ มันอันโคตรใหญ่เลย
เออเขาโดนรถชนด้วยอ่ะ
วายวายวาย
โคตร
อยากลองโดนกระสุนลูกซองชนบ้างไหม
จริง
หุบปากไป
พี่บอสเจอทิกใหม่ยังพี่บอส
เออมีทิกใหม่ยัง
พี่บอสเจอทิกใหม่ยัง
สวยเลยสวยเลย
ตายเลย
โดนลูกกูฆ่า
อ๋อมึงเห็นทิกใหม่ยังหมอ
ที่ไหน
หมอมาไปดิหมอโกปะเนี่ยพอดีเลยเนี่ย
มันโกดิ
ไปกับลูกอ่ะ
เอออย่าเลยแล้วกัน
โฟคิงอ่ะมาเชของไอหมอไหนเอามาดูเนี่ย
อันคนเฮ้ย
ยิงอีกแล้วไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเกือบตายไอ้สัส
ปืนปากกา
เหี้ยทิ้งไปเหี้ยอะไรล่ะเหี้ยเกือบตาย
มึงเคยเห็นทิกใหม่เปล่า
โอ้
ไอ้เหี้ยเป็กยังไม่โดนทิกใหม่เอ็ก
เฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้กู
มึงดูมึงดูชุบมึงดูวิธีปิดตัวชุบแบบใหม่เป็กหันหน้ามา
ไหนอะ
คลิกขวาทำไมคลิกขวาทำไม
ตายเลย
กลัวโดนอนิเมะนะ
กูเออเหี้ยเต็มหน้าเลย
ไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์
คลิกขวากลัวโดนอนิเมะ
นี่แหละ
ไปเลย
ลูกป้าบอกแล้วมันอยู่แต่ใต้ดินกันจะดูดูแต่งตัวไปลงใต้ดินแล้วเนี่ยไม่เจอใครหรอกที่แลนด์อะส่วนมากลงใต้ดินกันหมด
หนูก็ไม่ค่อยเข้ามาแล้ว
โอเค
เต็มสิบไปเท่าไหร่
เดี๋ยวป้าไปพักแล้วเด้อเจอกันนะครับลูก
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่พี่นัทพี่นัทพาไปอยู่นี่ดิบนบนในเนี่ยบนอะไรนะบนบนไอ้ปั๊มน้ำมันอ่ะแล้วพี่ก็ยืนอยู่แล้วพี่ก็ตบยิงอ่ะพี่บอกว่าพี่ที่ปิดตัวชุบอ่ะ
เฮ้ย ไปแหละเดี๋ยวแวะไปหาที่สตาร์คอมมู
โอเค
เวลาหาผัวใหม่ก็จะบอกเนี้ย
เบิร์บเบิร์บกราฟเบิร์บเบิร์บ
ก็ค่ะ
แล้วก็กราฟวันไหนที่เลิกเรือนได้จากสตาร์คอมมูเดี๋ยวไปเล่นเบคอนกัน ถ้าว่าง
วันนั้นจะไปเล่นแก๊ง
เออ
ถ้าวันนั้นเลิกเรียนได้
โอเค
แต่พ่อเขาเมื่อไหร่จะไปเล่นแก๊ง
โอเคได้เลยไปกันครับ มึงอยากดูอยากกอดเนาะ <laughs> ฮะไอหนูท่อ
พ่อคือใครอ่ะ
หนูท่อไงหนูท่อ แต่ไม่ใช่ของ แต่ว่าไม่ใช่หนูท่อ เป็นของหนูตรงนี้ใช่ <laughs> ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย